สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาหาผึ้ง หามิ่มเช่นเดิมนะครับ ตามคลองเนาะพี่น้องเนาะอ่ะแต่ว่าเจอแล้วนะครับ มิ่มรังหนึ่งนะครับเนี่ยมาตามคลองเลยพี่น้อง จะเจอแล้วครับรังหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเนี่ยบนต้นตาลเลยพี่น้องเอ้ย รังดำๆครับ เนี่ยปลายนิ้วสมศักดิ์นะครับ ซูมขึ้นไปครับนั่นแหละดำๆนะครับ อยู่ใต้ใบตาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวสมศักดิ์ก็จะเอาให้ดูนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปนะครับ รังนี้นะครับไม่ได้ถ่ายครับตกลงมาแตกแต่หัวน้ำหวานดูพี่น้อง ปิดตาเลยครับ เนาะเพิ่งเดือนนี้ครับ โอ้โหสองรังครับ นี่อีกรังหนึ่ง เพิ่งขี้หมา เนี่ยไอ้มิ่มขี้หมานะครับสองรังครับมันหมาน เช้าวันที่สิบหกนะครับ นี่ฮะหัวน้ำหวานครับดูครับฉ่ำๆเลย ปิดตาอ่ะรังแต่รังล้างนะครับ เดี๋ยวดูรังกัน <laughs> รังตกมาแตกพี่น้องเอ้ยนี่ ครับ ดูรังครับตกมาแตก อ่ะโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ไปแล้วแหละสวัสดีครับ ได้ผึ้งขี้หมาพี่น้อง ดูหัวน้ำหวาน โอ้ล่างครับ เป็นหัวน้ำหวาน เปี้ย เดี๋ยวขอดูอีกรังหนึ่งครับรังหนึ่งเต็มๆเลย